สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แกงปลาน้อยค่ะ นี่ค่ะ ปลาน้อยพ่อบ้านเพิ่นโต่งเข้ามาค่ะ มาแต่หน้าปังค่ะ เอากะที่มาจัดการแกงเนาะค่ะเนาะ เพิ่มแคลเซียมนะคะทุกคน แกงปลาน้อยยายสังค่ะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ขึ้นหน่อยให้ละเอ้าเพิ่มขึ้นหลายๆซะเพื่อเพื่อนน้ำเนาะ แกงปลาน้อยเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ ค่ะส่วนประกอบของเราค่ะ ผักซีผักอีเลิศเนาะค่ะ อยากมาเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ กำลังแกงอยู่ค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะเพื่อน ปลาน้อย แกงอ่อมค่ะใส่ข้าวคั่วนิดนึง นี่ค่ะตัวน้อยๆค่ะ ตัวใหญ่ตัวน้อยอะค่ะ ใส่ผักลงไปเนาะค่ะ <laughs> มีกุ้งมีเหนี่ยวมี ปลามีอย่างส่งกันไปค่ะทุกคน อืม น้ำปลาจักหน่อยเนาะ หอมค่ะหอม หอมละ คนหลายมันสิเปื่อยเนาะค่ะ หอมบ่ค่ะหอมบ่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ปลาน้อยค่ะแกงโดนมาได้มันเปื่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะพักก็ดีใจแซ่บบ่ค่ะเพื่อน แกงปลาน้อยสดฮ้อนๆ อดใจบ่ได้ซีมอีกจักหน่อยก่อน อืม หอม มาเด้อผู้ใดอยากค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อน มีกุ้งมีเหนียวมีซิ่วนี่ค่ะเห็นไหมคะ โอเคค่ะคลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะเพื่อนๆมากินข้าวน้ำกันค่ะ